สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์รังสิมายาวิชัย วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เรื่องกัญชารู้ก่อนใช้ กัญชามีสารอะไรบ้าง กัญชามีสารสกัด 2 ชนิดหลักนะคะ ได้แก่ THC มีผลต่อจิตประสาทนะคะ ทำให้เกิดความผ่อนคลายแล้วก็เคลิบเคลิ้มได้ค่ะ และยังลดอาการคลื่นไส้อาเจียน ลดอาการปวดเรื้อรัง ลดการเบื่ออาหารเฉพาะในผู้ป่วยบางกลุ่มนะคะ ภายใต้การดูแลของแพทย์ และลดการเกร็งนะคะ ในผู้ป่วยโรคระบบประสาทจำเพาะบางชนิดค่ะ สารตัวที่2นะคะก็คือ CBD จะมีผลลดการเจ็บปวดนะคะ และยังลดการอักเสบของแผล ลดอาการคลื่นไส้นะคะ ลดอาการชักเกร็ง พืชส่วนใหญ่เนี่ยจะมี THC นะคะ สูงกว่า CBD ซึ่งสาร THC เนี่ยจะมีผลกระทบต่อสมองของเด็กค่ะ กัญชามีผลกระทบต่อเด็กและวัยรุ่นอย่างไรนะคะ กัญชาส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของสมอง อารมณ์และจิตใจ รวมถึงส่งผลเสียต่อสุขภาพทางกายทั้งในระยะสั้นและระยะยาว 1 นะคะ จะพัฒนาการล่าช้า 2 ปัญหาทางพฤติกรรม 3 เชาวน์ปัญญาลดลง 4 นะคะ โรคจิตเภท 5 นะคะ ภาวะการฆ่าตัวตายค่ะ สารกัญชานะคะอยู่ในร่างกายได้กี่วัน จะขึ้นอยู่กับระยะเวลานะคะ และก็ความถี่ในการใช้กัญชา ซึ่งสามารถตรวจพบได้ตั้งแต่ 10-13 วันหลังจากเสพนะคะ หรือว่าอาจจะนานถึง 45-90 วันนะคะ ในกรณีที่ใช้ในปริมาณมาก และติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะ สารกัญชานะคะอยู่ในกระแสเลือดได้นานแค่ไหน จะขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้กัญชานะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ได้ 1-6 เดือนนะคะ กัญชาสามารถออกฤทธิ์ได้นานแค่ไหน หลังจากสูบกัญชาแล้วนะคะ จะออกฤทธิ์สูงสุดภายในครึ่งชั่วโมง และมักจะอยู่นานถึงประมาณ 3 ชั่วโมง แต่ว่าไม่เกิน 5-8 ชั่วโมงค่ะ ติดกัญชาอยากเลิกมีวิธีเบื้องต้นอย่างไร การเลิกกัญชานะคะ สามารถเลิกได้โดยวิธีการหยุดใช้ทันที เมื่อหยุดใช้แล้วนะคะ อาจจะมีอาการถอนยาบ้างในช่วง 1-2 วันแรก จากนั้นอาการจะค่อยๆหายไปเอง ทั้งนี้นะคะ การเลิกกัญชานั้นจะขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ที่จะเลิกค่ะ ใครบ้างนะคะที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี โรคซึมเศร้า โรคอารมณ์สองขั้ว โรคจิตจากสารเสพติด โรคจิตเภทนะคะ ซึ่งจะมีความเสี่ยงสูงในการทำร้ายตัวเอง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคตับ โรคไตที่มีอาการรุนแรง และผู้ที่มีประวัติแพ้สารสกัดกัญชาค่ะ พิษกัญชามีอะไรบ้าง จะมีหัวใจเต้นเร็วและผิดจังหวะ เป็นลมหมดสติ เจ็บหน้าอกร้าวไปที่แขน เหงื่อแตก ตัวสั่น อึดอัด หายใจไม่สะดวก หูแว่ว เห็นภาพซ้อน พูดคนเดียว อารมณ์แปรปรวน สับสน กระวนกระวาย วิตกกังวล เดินเซ และพูดไม่ชัด หากมีอาการดังกล่าวนะคะ ควรไปพบแพทย์ค่ะ เมื่อเกิดอาการคล้ายเป็นพิษของกัญชาควรทำอย่างไร การรักษาพิษกัญชาจะรักษาตามอาการ 1. หยุดใช้กัญชา และผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นในอีก 2-3 อาทิตย์ 2. หากมีอาการปากแห้งคอแห้งให้ดื่มน้ำเปล่าตามในปริมาณมากๆ 3. หากมีอาการเมากัญชาแนะนำให้บีบมะนาวครึ่งลูกผสมกับเกลือปลายช้อน หรือว่าเคี้ยวพริกไทย 4. หากมีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนแนะนำให้ดื่มน้ำขิงชงหรือว่าชงรางจืด ดื่มวันละ 3 เวลาจะช่วยคลายอาการลงได้ค่ะ คำแนะนำนะคะ การนำกัญชามาประกอบหรือว่าปรุงอาหารนั้น จะใช้ได้เพียงบางส่วนของต้นกัญชาเท่านั้นค่ะ ส่วนที่แนะนำนะคะก็คือใบสดของกัญชา และควรเริ่มต้นไม่เกินครึ่งใบหรือว่า 1 ใบค่ะ การปรุงอาหารด้วยความร้อนนะคะ จะส่งผลให้เพิ่มปริมาณสาร THC ดังนั้นนะคะ หากเป็นการต้มนะคะ จะแนะนำให้รับประทานเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำ ไม่แนะนำให้รับประทานส่วนใบนะคะ ที่ผ่านการต้มมาแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ